ใช้ยังไงครับพี่เป็น้องมาลู่ล่างนี้ใช้น้อยลงน้อยลงก็คือใช้อะมิโนครึ่งครึ่งครึ่งตองแล้วก็ต้มควิกนี่ใช้ครึ่งลิตรอืมครับจะและฉีดในระยะเวลา5เดือนเนี่ยฉีดช่วงไหนบ้างฉีดช่วงพอตออ้อยขึ้นใหม่ๆได้หนึ่งคือประมาณนั้นนะพอมีใบรับยาเนี่ยนะจะฉีดหนึ่งครั้งตอนี้ก็พอจะคลุมหัวนี่ก็ฉีดอีกหนึ่งครั้งอ่า ห้าภายในห้าเดือนเนี่ยนะก่อนสองนพันธุ์ไี่สองครั้งอ่าคุ้มหัวนี่ประมาณเดือนได้ไหมประมาณไหนประมาณนี้ก็ประมาณนี้ได้ไหมจ้าจ่าเนี่ยอานนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้นี่ก็ต้องเดือนกว่านิดหน่อยค่ะอ๋อสองเดือนกว่านิดหน่อยจาอันนี้ฉีดครั้งที่สองไหยังฉีดไปเมื่อวันุืรนเหรอจ่าครับดูมีต่อเท่าไหร่แต่จำไม่ได้ใช่ไหมจำไม่ได้แล้วผมอยากดูใกล้ๆหน่อมันดีไหมหน่ อ้วดดีไหมอ้วดนออ้วนดูใกล้ๆได้ไหมได้ค่ะอ่าครับผมพี่จำนาลองลองดูที่ใกล้ๆนี่ก็ได้ครับอันนี้ร้อยฝนตกด้วยใช่ไหมเนี่ยนี่ฝนตกอ๋อร้อยฝนตกด้วยโอ้หนี่นะไม่รู้ว่าตอเท่าไหร่เลยใช่ไหมจ้ะโอ้เนี่ยแต่เนี้ยก้าวอเนี่ยเนี่ยก้าบใบแล้วก็กระดูกใบเนี่ยมันจะเคี่ยวนวลเนี่ยมันตัางการ์โมนอื่นน่ะอ๋อจ้ะถ้าเป็นอย่างนี้ดีใช่ไหมครับดีจ้ะสมบูรณ์จ้ะ อ๋อกาบใบแล้วทนีไหนก็ดูใบอยู่ตรงไหนกระดูกใบเนี่ยค่ะอ๋อมันเป็นยังไงธรรมดาถ้าเราไม่ได้ใช้ควิกเนี่ยนะอันนี้จะข้าวข้าวเนี่ยอตอนี่นี่นี่มันจะออกข้าวคลาำคล้ำออกป้าฟ้าน้อยๆเนี่ยออกเที่ยวไงออเที่ยวโนอย่างนี้มันห็นว่ามันสมบูรณ์หรอจ้ะอ๋ออันนี้คือว่าใช้ดีก็ซึ่งได้ใช้เรื่อยมาทำไมก็เลิกไปแล้วครับจ้ะ โอ้โหนะโอ้นทีงานเรามาเยอะเลยนะครับนาะครับนอเอ่อทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งสองฝั่งนี่นะครับที่เห็นเนี่ยนะที่ต้องแพนไปเนี่ยอันนี้ก็ของพี่สำานาแล้วฝั่งที่เราคุยกันด้วยโอ้ครับก็คืออายุนี่เท่ากันเลยประมาณสองเดือนทีสองทีไปสองครั้งแล้วอ๋อทีนี้ก็รอรอตัดอย่างเดียวตอนี้ก็รอตัดเนี่ยก็ให้ให้ได้ห้าเดือนกว่าๆก็ตัดได้เลยอืมครับนะ แล้วสมแดงเนี่ยเยี่ยมมันดีจริงไหมดีจริงๆค่ะกห <c oughs> รของจังหวัดสุพรรณเลยทีเดียวอำเภอสามชุกที่ใช้สมแดงมานะสี่ปนะีเนาะครับวันนี้เนี่ยนะสมแดงอย่างที่เราเคยได้ยินนะครับก็คือสโลแกนรู้จักไม่รู้จนจริงจริงจริงไหมครับจริงค่ะครับนะสมแดงหรือว่าพอลีนาเน็ตเวิร์กใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี <c oughs> ขอบคุณที่สำเนามากนะครับสวัสดี <c oughs>